พ่อจะไม่ได้ตามมา
ตามมาอยู่
อยู่ไหนล่ะ ร้านไหนก็มีเหรอ ร้านไหน โอเค
เห็นแต่ฐานพระ เห็นไหมครับ หมอกไม่มีฐานเลยครับ ขนาดนี้เวลาบ่าย 3 นะครับ ดูครับ ขาวๆ เลยหมอกนะ หมอกนะครับ ไม่ใช่คน ดูดิ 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 อันนี้คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ หมอกก็ขาว คนก็หลาย โอ้ย เนี่ย เนี่ย ดูดิครับ ดูหมอกดิ ดูหมอกสิ โอ้ย รถก็เยอะ ทางก็มองบ่เห็น
ประเทศหาบิดจากข้างล่างเหรอ
เออ จะพาไปข้างล่างไง ไปกินข้าว
ทำไมไม่กินข้างบนล่ะ มันจะมีเฟรนช์ฟรายด้วย
โอ้ย
มันก็จะมี
งามหลายครับ บรรยากาศโคตรดี ผมมาแล้วสิให้ <laughs> นี่ เนี่ย เฮ้ย แก๊งผม แก๊งผม เป็นไง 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 แก๊งผมเป็นไง สุดไหมล่ะ ฝันไปก่อนตอนนี้ครับ ไม่มีตังค์ซื้อ